iGRACE Channel คำเตือน ถ้าไม่อยากอยู่คนเดียวแบบเหงาๆ ก็ไปชวนเพื่อนมาดูจ้า ให้ไวให้ว่องเลยไป ไหนๆก็เข้ามาดูแล้ว แกล้งๆกดให้หน่อยนะนะ
นี่ วันนี้ mission คือ
ซื้อของขวัญให้น้องชาย
ไป
ชุดที่สวย
Vlog หนึ่งวัน กับนางสาว นิรุบล
ข้างในนะเราเข้าไปดูปะ เข้าไปดูกันเถอะ
อ่ะ shop นี้นะคะ ที่เขาจะลองมาดูไป
นู่นก็น่าดูนะ
ต่อร้านที่สอง ระหว่างจะไปดูของก็คือต้อง จะมาซื้อของขวัญให้น้องแต่ตอนนี้ก็คือ
แวะถ่ายรูป
ก่อนแล้วค่อยไปดูชิลไหม ไป นี่คือ mission การดูของขวัญก็คือ แวะถ่ายรูปก่อนจ้า หน้าตาก็คือตั้งใจมาก จะไปดูแบรนด์อะไรต่อ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอถ่ายรูปไอ้นี่ก่อน
ใช่
กำลังจะแอบมาดูของขวัญให้นางอยู่ โดยที่นางไม่รู้ตัว กำลังเลือกอยู่ว่าจะเอาอันไหน เซอร์ไพรส์อะจ้ะเซอร์ไพรส์ มีอยู่แต่สีออกหวานไปหน่อย ไปกันต่อ
ลีวะไปดูลีอะ
เออไป โพสไว้ในใจ มีของมัด
ไปไปไปแล้วทุกคนหายากมากเลยเพราะว่าน้องชายเรื่องมาก
เพราะว่าอะไรนะ
น้องเรื่องมากก็เลยต้องหายากนิดนึง
อ่ะไป
ร้านนี้ก็ไม่มีกระเป๋าตังค์เหมือนกันเปลี่ยนร้านไป
อ่ะ ยากอยู่เนาะ คือเลือกว่ายากแล้ว เลือกให้ถูกใจยากกว่า ลินเหรอ แล้วคือประเด็นอะ
ผู้หญิงอะ
แล้วคือประเด็นอะเพิ่มความยากคืออะไรรู้ป่ะ คือนางอะชอบกระเป๋าทรงเหมือนผู้หญิง ก็เลยทำให้เลือกยากอยู่กว่าเดิม
ไป ไปดูแบรนด์นู้นกัน
ใส่เสื้อเหมือนนัดกันมา เปล่าจ้ะ
ไปไปไปเร็วเร็วเร็วทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยว ซีซี ดับเบิลจ้า ไปดูจ้า เป็นไง
ทุกคนวันนี้ mission ไม่สำเร็จ
มีสวยอยู่เนาะ หนังดีอยู่ แต่ว่าสีหรือว่าแบบไม่ค่อยมีให้เลือก และอีกอย่างก็คือกลัวเลือกแล้วไม่ถูกใจนาง
เดี๋ยวเรามารอดูการเซอร์ไพรส์ของเราดีกว่า ว่าจะทำยังไงให้เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์เหนือเซอร์ไพรส์อะ
ใช่
เซอร์ไพรส์แรกก็คือไม่มีเซอร์ไพรส์ คือกะจะเซอร์ไพรส์นางไง ก็เลย feel แบบว่ามาเลือกมาเลือกให้ แต่ว่ารู้ว่าเขาเป็นคนแบบว่า ถูกใจยากอะเนาะ กลัวซื้อไปแล้วจะเซอร์ไพรส์กว่า
ใช่ เราก็จะหลอกน้องว่า ไม่มีของขวัญให้นะ แล้วเราค่อยมาตลบหลังทีหลังพามาซื้อเลย
อืม โอเค
มาดูกันว่า mission นี้จะสำเร็จหรือเปล่า
แล้วจะไปดูที่ไหนต่อวะ
จะโดนให้จะโดนจับได้หรือเปล่า
ก็ไม่แน่นะ จะไปดูที่ไหนต่อ
ไม่ดูแล้ววันนี้เลิกดู
ไป ปิดกล้อง ล่าสุดก็คือ ล่าสุดก็คือ <laughs> เลือกเสื้อผ้าให้ตัวเองจ้ะ
สวยไหม
สวยดี น่ารักดี
จะใส่ได้ไหม
คิดว่าโอเคอยู่นะ ชุดน่ารักดี ล่าสุดก็คือ
สีเหลืองกับสีขาวอันนี้อันไหนสวย
ดูเสื้อผ้าให้ตัวเองแล้วหนึ่ง
สีเหลืองกับสีนี้อันไหนสวยกัน
สีน้ำตาล เอ้ย แต่ว่าเหมาะกับพี่สีเหลืองก็ได้ ความสุขของผู้หญิงจ้ะ ดูไว้จ้ะ
ไปกลับบ้าน
<laughs> โอเค
กลับบ้านกัน
กลับบ้านนะ โอเค
เออกลับบ้าน
กลับบ้าน กลับบ้านจริงนะ ไม่แวะ ไม่แวะกลับ
เออ
โอเค
สวย
ยังค่ะ ยัง อ่ะ ยังไม่จบ
สวย
โอเค น่ารัก น่ารักทุกคน
ไปกลับบ้าน
เออ ของดี ของเนี่ย
เฮ้ยไม่ได้ดู
อ ของอแซคือบอกว่ามา <laughs> ดูของขวัญให้น้องล่าแต่ล่าสุดก็คือ เดินตลาดจ้ะ ตอนนี้มีงานเทศกาลอยู่ อ๋อโห ยังไง
ของกินเยอะมากเลย
ไปลุย งานนี้นะทุกคนที่ระยองนะ ชิลๆ คือดีมาก การเดินตลาดเล่น ก็ถือว่าเป็นการ ลดความอ้วนอย่างหนึ่งนะจ๊ะ เพราะว่าเราเดินเดินได้หลายรอบมากโดยไม่รู้สึกเหนื่อย คนก็เยอะอยู่นะเนี่ย
ล่าสุดแล้วก็คือหิว
เดินแล้วก็หิว เมื่อกี้เพิ่งบอกไปว่าการเดินคือออกกำลังคือการออกกำลังกาย คือเห็นช่อนมาแล้วนึกถึงแม่มาก
ค่ะทับทิมนินช่อนกับพี่การพิเศษของปลาช่อน ร้อนเลยค่ะ
ไหนเว้ย คนเยอะมาก
เขาไม่ได้ขาย มานี่มานี่
ล่าสุดก็คือ หิว <laughs> นี่แหละวิถีคนผอมทุกคนเอ้ยวิถีเด็กอ้วน
ไปกลับกินข้าวบ้าน
อะไรนะ
กลับไปกินข้าวบ้าน
โอเคไป ล่าสุดก็คือ แวะขี้จ้ะ เดินหาจนปวดคงปวดขี้กันเลยทีเดียวเชียว เรื่องนี้เรื่องใหญ่แล้วทุกคน พี่ ไป นี่คือมาหาแถวนี้เหรอ อ๋อ ให้ไวเลย ขอส่งนางแค่นี้แล้วกันนะ ส่งแค่นี้พอ ดิฉันก็คือ ระหว่างรอนางเข้าห้องน้ำ ฮะโอ้โห เร็วไม่ไหว เอ๊ะ อ่ะกลับเข้าสู่ mission ของเราอีกรอบ
ไปแวะสุดท้ายก่อนกลับบ้านทุกคน
เอาผิดผิด กันอีกร้านทุกคน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์จ้ะ
ราคาดี ราคาดี
อ่ะบุกค่ะบุก เมื่อกี้เจอยัง
เจอ
ได้ทรงที่ตามหา
ใช่
แต่ว่า
แต่ว่าแต่ว่าไม่กล้าซื้อ
ยังไง เพราะ
น้องชายเรื่องมาก
อ่าโอเคไอตู่มึงดูไว้นะตู่นี่พวกเราทำพวกแกเลยนะเว้ย
เดี๋ยวรอให้เขามาเลือกเองดีกว่าจะได้ไม่เสียตังค์ฟรี
โอเค
เพราะว่าราคาก็แรงอยู่ แรงอยู่เสียดายตังค์ถ้าซื้อแล้วก็ไม่ใช้
แต่ช่วงนี้สิ้นปีมันจะแบบว่ามีโปรลดเยอะดิ แบบว่ามี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย เยอะมาก วันนี้ก็คือ mission ของเรา
ไม่สำเร็จ
อ่ะโอเคแล้วเดี๋ยวค่อยไปใหม่อีกรอบ
บ๊ายบาย
ไป
ไป ซื้อของขวัญให้น้องกัน
วันนี้ อ่าโอเค สรุปคือวันนี้เราเลือกเป็น
กระเป๋าตังค์ของแบรนด์เนม
ไป ได้แล้วทุกคน เหลือใบสุดท้ายด้วย
ดึกดิกดึกดิก
เกือบจะไม่ได้แล้วเกือบหมดแล้วเหลือใบสุดท้ายเลยทุกคน ไม่รู้จะชอบหรือเปล่ามาลุ้นกัน
โชคดีที่เรามาทัน
ถ้าไม่ชอบก็คงจะเป็นของของเราเอง
หลังจากที่เราซื้อของให้น้องเสร็จแล้วเราก็ไป
หาของกิน
อ่าไป ตามสไตล์ของเรา
เกือบไม่รอดแล้ว เกือบไม่ได้แล้ว เพราะว่า เหลือใบสุดท้าย ดีนะ มาเร็ว ตอนแรกจะมาพรุ่งนี้
ต้นคริสต์มาส คนเยอะมากเลย
โอ้โหเจ็ด
ขึ้นชั้นสองใช่ไหม
เจ็ดสิบจะไปไหนอะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์หรอ
คิดจะไปไหน
เห็นป้ายเซลล์แล้วคือตาต้องโต เดี๋ยวเดี๋ยว ล่าสุดก็คือ หลังจากซื้อให้น้องเสร็จก็คือ ดูให้ตัวเองอีกแล้วจ้ะ ล่าสุดจ้ะ Day to you Happy birthday Happy birthday to you ถือดิถือพี่ถือ
เต้หมดเลยแหละ
Happy birthday นะไอ้หนู
เพลงไม่จบว่ามีแต่ดนตรี
อธิษฐานเลย
ไม่มีไม่มีไม่มีสมาธิตอนนี้
ขอคอพี่ขอคอ
โอ้ ต้องไปที่ตอนที่ขอบอล
ตากล้องมือสั่น
อ่ะเร็วสาธุ รวยลืมล้น
เคยเป่าเลย โอเค
อ่ะ
เป็นไงน้องเซอร์ไพรส์ไหม
เซอร์ไพรส์
มาแบบตกใจ เค้กไอติมใจไอติม แต่แต่แต่
Happy birthday
มีของขวัญด้วย เออ
เอาเทียนอ่ะเอาเทียนอ่ะดับเชือกไปไหนติมอ่ะ
มามา เฮ้ย มาพี่นั่งดิพี่นั่ง
ตั้งกล้องที่มาถ่ายด้วยกัน
อืม
ไม่ได้
ไอ้น้องขอให้รวยๆนะ แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วย
ไม่เห็นได้เอง
หายแล้วเหรอ
ถ่ายแล้ว อ่าวางเค้กแกะเอาเอาเทียนยังไม่ดับ
คนถ่าย
โอเค มา อ่าเดี๋ยวแกะของขวัญ
ของขวาน
แกะเลยเดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อน
อยากจะสวยนะถุงอ่ะ
เฮ้ยน้องเทียนมันยังดับไม่หมดอีกอ่ะ พุงพุง
เองอ่ะ
กระเป๋าตังค์เหรอ
เฮ้ย
เออกระเป๋าตังค์
เดี๋ยวดิ ดูโชว์โชว์ไม่ได้โฆษณาครับ จะชอบหรือเปล่าครับ เอาใบจิ๋วไว้ก่อน
อันนี้อันนี้ทำไมวะ
เอาไว้ใส่ซองใส่บัตรใส่เหรียญใส่อะไรอ่ะไม่รู้อ่ะ ดูวัยรุ่นที่สุดแล้วอันนี้อ่ะ เป็นไงปีนี้
นี่ ปกติเขาจะขายนี้อ่ะ
ปีนี้เป็นไงเซอร์ไพรส์แบบว่าเซอร์ไพรส์ไหม
เอ๊ะทำไม
เซอร์ไพรส์แบบว่าไม่ทันได้ตั้งตัว
แล้วแบบเนี่ยเขาไม่คิดว่ามึงจะซื้อไหม
คือเราทำแบบว่าให้น้องหมดหวังไปแล้วว่าปีนี้กูคงไม่ได้อะไรแล้ว ใช้คำว่าสิ้นเนื้อสิ้นหวังไปแล้ว ชอบไหม หนังดีอยู่นะ
ก็ ซื้อมาเท่าไหร่อ่ะ
พี่มันบอกว่ามันดูวัยรุ่นดีแบรนด์เนี้ยก็เลยซื้อมาให้
ไหนขอดู
มันดังอยู่
ไม่เห็นตอนนั้นบอกจะซื้อแล้วไม่ใช่ อนาคต
โอเค
ไม่มี ไม่สวย
มันไม่สวยมันมีแต่โบราณ
มัน มันมันเป็นของโบราณนะ
ครับกับว่าปีนี้ก็คือเซอร์ไพรส์สำเร็จนะจ๊ะ
เอ๊ะซื้อวันนี้ได้ใช่ไหมเนี่ย
ฮะ ใช่ แต่ว่าไปดูมาตั้งนานแล้ว อยากรู้ก็เดี๋ยวไปดูในคลิปเอา เอง
อ๋อถ่าย
อ่ะ
ถ่ายคลิปด้วยเหรอ
ใช่ไป ปิดกล้องเลย
เนี่ยก็อยู่ตรงไหนวะ
ไป ไหนๆก็เข้ามาดูแล้ว แกล้งๆกดให้หน่อยนะนะ